การล่มสลายของไทม์ไลน์เก่าๆของคุณ ที่รักทั้งหลาย การชะล้างไทม์ไลน์ของเหล่าจิตวิญญาณครั้งยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้ ได้สร้างความสับสนให้กับใครหลายคน แม้กระทั่งคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะหันไปทางใด หรือต้องทำอะไร และทิศทางไหนที่ควรจะไป ซึ่งรวมไปถึงสัมพันธภาพที่คุณได้สร้างขึ้น ตามเส้นทางของมิติที่3ที่ผ่านมา ที่มันต้องสิ้นสุดลงไปอีกด้วย ซึ่งมันได้ทำให้มีความรู้สึกเหมือนขาข้างหนึ่งของคุณอยู่ในมิติที่5และอีกข้างหนึ่งอยู่ในมิติที่3โดยมีมิติที่4เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างมิติทั้งสองเอาไว้ยังไงอย่างนั้น ดังนั้นจึงขอแนะนำว่า ให้คุณยอมจำนนต่อจักรวาล ด้วยการเลื่อนไหลไปกับสิ่งที่หัวใจปรารถนา โดยไม่มัวยึดอยู่กับที่ที่ไม่ให้เกียรติในความเป็นคุณ หรือในที่ที่ทำให้คุณต้องคอยต่อสู้ เพื่อรักษาเกียรติและรักษาคุณค่าของคุณเองเอาไว้ และถ้าหากมันทำให้คุณเกิดความเครียดและวิตกกังวลแล้วก็ ขอให้ปลดปล่อยสัมพันธภาพและมิตรภาพนั้นไปเสีย เพื่อให้ความสั่นสะเทือนภายในตัวคุณได้เพิ่มสูงขึ้น และขออย่าได้ไปต่อสู้กับสิ่งเก่าๆ ให้ปล่อยพวกเขาไป เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการหรือจะยอมรับในสิ่งใหม่ได้ ฉะนั้นจงปล่อยให้พวกเขาได้เดินทางเพื่อค้นหาตัวพวกเขาเอง เพราะเมื่อใดที่คุณเดินหน้าไปยังมิติที่5แล้ว สัมพันธภาพที่มีต่อกัน ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม จะต้องดำเนินไปอย่างมีอิสรภาพ ไม่ใช่ต้องคอยพึ่งพาอาศัยกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนมิติที่3ส่วนโครงสร้างเซลล์ DNA ของคุณก็กำลังได้รับการอัปเกรดให้เป็นมนุษย์ร่างใหม่ เพราะร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก ที่ทำให้คุณเริ่มผนึกแสงสว่างได้มากขึ้นกว่าเดิม และกับการที่คุณได้รับการเรียกร้องให้อยู่ที่นี่ต่อไป จึงทำให้ร่างกายของคุณจะยังคงอยู่ไปได้อีกนานเกินกว่าที่คุณคิด เพื่อให้คุณได้หลอมรวมกับพลังงานใหม่ และแสงสว่างไปในอีกหลายๆปีข้างหน้า ซึ่งก็มีหลายคนที่พวกเขายังไม่สามารถจัดการพลังงานใหม่ได้ แต่สำหรับคุณร่างกายของคุณจะสามารถดูดซึมพลังงานทั้งหลาย ทั้งใหม่และเก่าได้อย่างง่ายดาย และคุณก็จะเป็นผู้ที่เป็นสักขีพยานในการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกมวลรวมทั้งหมด และของโลกในครั้งนี้อีกด้วย ฉะนั้นในขณะที่ประตูของการเปลี่ยนแปลงยังคงเปิดอยู่ในเวลานี้ ขอให้คุณทรงไว้อย่างต่อเนื่อง กับการรักตัวเองและดูแลตัวเองให้ดี และอีกไม่นานเกินรอสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณอีกต่อไป ทั้งในด้านสัมพันธภาพและอื่นๆจะได้รับการปลดปล่อยออกไปในที่สุด และขอให้คุณบูรณาการสิ่งที่ดีและบริสุทธิ์ด้วยการสูดลมหายใจให้เต็มที่ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะสิ่งต่างๆกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี และขอให้โอบกอดความรักที่สถิตอยู่ในหัวใจของคุณไว้ ไม่ว่าคุณได้พบและได้ผ่านอะไรมาก็ตาม เราขอส่งความรักและอำนวยพรให้กับหัวใจอันงดงามของคุณโดยไม่มีจำกัดไม่มีประมาณ